สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะทำการปลูกต้นไทรใบมะดัน อยู่ต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นเล็กๆที่มีราก เป็นรากทรงธรรมชาตินะครับเป็นรากธรรมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันอยู่ในอีกกระถางหนึ่งนะครับเป็นกระถางแบนมันก็เลย ออกกิ่งก้านสาขาช้ามากเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ต้องการที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็มาปลูกในกระถางพลาสติกนี้ไว้ก่อนนะครับเป็นทรง สูงๆนะครับ โดยอันที่จริงนะครับสำหรับต้นนี้เนี่ย ผมอยากจะใช้กระถางที่มัน แบนกว่านี้นะฮะแต่ว่า สำหรับวันนี้นะครับก็จะปลูกในกระถางนี้ไปก่อนชั่วคราวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ตอนที่มีกิ่งเยอะกว่านี้นะฮะ ครับตอนนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอปลูกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทำการสำรวจดู รากที่มันยาวกว่าเพื่อนนะครับ ก็จะทำการตัดราก ให้มันเสมอ ทุกเส้นเลยนะครับทุกเส้นให้มันเสมอนะครับให้มันมีการแตกรากใหม่นะครับที่เป็นรากฝอย มันก็จะดูสวยขึ้นในอนาคตนะครับ ดูรากเส้นนี้นะครับมันยาวมากเลยนะครับ ก็จะทำการ ตัดนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะขอวาดแบบให้ท่านสมาชิกได้ชมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าตัวนี้ จะมีรูปทรงในลักษณะไหน ในอนาคตนะครับ ครับไปชมกันเลยนะครับ ครับถ้าดูจากลักษณะต้น เมื่อกี้นะครับดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ นะครับจากนั้นมันก็จะมีรากอากาศ อยู่หลายเส้นนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยสำหรับรากอากาศเนี่ยมันก็จะรวมตัวกันนะครับ เป็นแค่ลำเดียวนะฮะผมต้องการ จุดมุ่งหมายต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับ จากนั้นมันก็จะมีส่วนที่เป็นโค้งอยู่ นิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะมี กิ่งที่หนึ่ง นะครับอยู่ส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมวาดให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าจะให้วาดสวยๆเนี่ยผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ให้พอเห็นภาพแค่นั้นเองนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะมีลำขึ้นไป นำขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับผมต้องการที่จะ เขียงไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เลี้ยงกิ่งสอง เผื่อว่ามันจะออกมาในจุดนี้นะครับ กิ่งสองแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นลำที่จะทำยอดกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มี กิ่งหลังอยู่ที่รออยู่แล้วนะครับ กิ่งนี้ ครับเดี๋ยววาดต่อนะครับ ขึ้นไปนะครับผมก็จะ เขียงไว้ตรงนี้นะครับ เขียงไว้ตรงนี้ แล้วก็มันจะมี กิ่งหลังอยู่กิ่งหนึ่งนะครับตรงนี้ ครับหลังจากทำการเขียงไว้จุดนี้นะครับ ก็จะมี กิ่งที่สองออกมานะครับก็จะเลี้ยงไว้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นส่วนที่จะทำยอดกันต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นก็จะมี ถ้าเราเขียงกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยการเขียงจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ ก็จะมีกิ่งออกมา เรื่อยๆนะครับ เนี่ยจะมีกิ่งแบบนี้ออกมานะครับ แต่ว่าจะยังไม่ขอพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะพูดถึงในโครงสร้าง คร่าวๆที่เป็น โครงสร้างหลัก ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อันที่จริงนะครับถ้าเราไม่อยากทำตรงนี้ก็สามารถที่จะ เขียงจุดนี้ได้นะครับ เขียงจุดนี้ได้มันก็จะดูอ่อนช้อยเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับต้นไทรใบมะดันต้นนี้นะครับมันจะมีความเสี่ยงถ้าผมตัดตรงนี้แล้วนะครับ มันมีความเสี่ยงที่จะไม่ออกกิ่งนะครับเนื่องจากว่า ตั้งแต่ส่วนนี้นะครับตั้งแต่จุดนี้ลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เป็นรากนะครับ มันไม่ใช่เป็นส่วนที่เป็นลำต้นมันก็เลยมีความเสี่ยง มันก็เลยมีความเสี่ยงต่อการที่มันจะไม่ออกกิ่งนะครับ ก็เลยอยากจะทำเป็นทรงนี้แทนนะครับ ครับเรามาดูต้นนี้กันต่อนะครับว่าจะมีการแก้ไข ต้องตัดรากส่วนไหนบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับที่ต้องการตัดทิ้งนะครับก็คือ รากส่วนนี้นะครับ รากเป็นรากอากาศนะครับมันอยู่สูงเกินไปนะครับ มันจะไปทำลายความอ่อนช้อย ที่อยู่ในส่วนบนนะครับ ก็เลยจะ ตัดส่วนนี้ออกไปนะครับ ส่วนรากนี้นะครับ ส่วนรากเส้นนี้นะครับก็ จะผูกไว้ แบบนี้นะครับให้มันแนบเลยนะครับ ให้มันแนบเลยนะครับ อีกหน่อยนะครับในอนาคตมันก็จะ มาติดกับ ลำเดิมนะครับ ก็จะดูมีเสน่ห์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันยังเล็กมันยังไม่ติดเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้มันติดเร็วเนี่ยเราก็ต้องมัดไว้นะครับมัดไว้ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะทำการเขียงเลยนะครับ จะเขียงประมาณไหนดีนะครับ ตรงนี้คือกิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็กิ่งหลัง เนี่ยอยู่ตรงกลาง ระหว่างกิ่งหนึ่งกับกิ่งที่สองนะครับ ก็เลยอยากจะ เขียงไว้ตรงนี้นะครับ เขียงไว้ตรงนี้ ครับเขียงเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าส่วนที่ผมเขียงไว้ตรงนี้นะครับ มันก็คือกิ่งไหนนะครับตามแบบที่ผมได้วาดไว้นะครับ ก็คือ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ แล้วก็ กิ่งซ้ายมือนะครับที่ออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือลำส่วนนี้นะครับลำส่วนนี้นะครับที่จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็เป็นการพูดคุยเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ ท่านสมาชิก ทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ